วิธีอัปโหลดวิดีโอลง ติ๊กต๊อก ทำยังไงไปดูกัน อันดับแรกนะคะให้เรากดเข้าไปที่ ติ๊กต๊อก ที่เราโหลดไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักนะคะ
ถ้าไม่อยากให้คลิปโดนปิดกั้น
เราเข้ามาที่ตัวฉันเลยค่ะ จริงๆกดปุ่มบวกตรงนี้ได้เลยนะ กดที่ปุ่มบวกปึ้งเข้าไป นี่ หน้าสดมากนะคะ แล้วก็นี่เราจะเห็นว่าเขาจะมีขนาดวิดีโอให้เราเลือกค่ะ ว่าเราจะเลือกขนาดไหน มี หกสิบ วิ สิบห้า วินะคะ อันนี้เป็น เอ็ม วี นะคะ แต่ถ้าใครมีกดมีไลฟ์สดเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มเพิ่มให้นะคะ อันนี้เป็น ติ๊กต๊อก ใหม่ของกระปุกเองนะคะ กดนี่เลยตรงกลาง นี่ก็จะเป็นการอัดอัดซ้อนไม่ได้ <laughs> อ่า สมมุติว่าเราอัดวิดีโอของเราเสร็จแล้วนะคะ อาจจะเป็น หนึ่งนาที สิบหก วิอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะเห็นปุ่มสีชมพูตรงนี้ไหมคะ กดติ๊กบวกเลยค่ะ เอ้ย ถูกต้องเลยค่ะ ขออภัยนะ กดถูก ถูกต้อง ถูกต้องเสร็จนะคะ ให้เรา เราอาจจะใส่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่ม เอฟเฟกต์ เดี๋ยวพี่กระปุกมาสอนเพิ่มเติมนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ก็จะมาอยู่ตรงช่องนี้เอง อาจจะกดโพสต์หรือว่ากดเป็นบันทึกร่างได้เลยนะคะ